ทำเสร็จแล้วไม่ต้องตุงรูปแล้วแน่นอนบอกเลย
ทำเสร็จแล้วไม่ต้องตุงได้ไม่เบี้ยวแน่นอน
ลบแอปทิ้งเลย
ลบแอปทิ้งได้ไหม
ลบแอปไม่ได้เพราะเราเป็น VIP อกเอวสะโพกอย่างนี้เลยพอออกจากเครื่องเราก็รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยมากเวอร์รู้สึก อุ่นๆสบายๆ เรื่องรักสวยรักงามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ number one อยู่แล้วด้วยจากอาชีพเราด้วยเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีคุณหมอมีแพทย์ มีเครื่องมือเก่งๆใช่ไหมคะอย่าง innovation ใหม่ๆอย่างเงี้ยเอามาดูแลตัวเองเราอย่างเครื่องที่ขวัญจะพาทุกคนไปทำนะคะเขาเรียกว่า truSculpt ID ค่ะสลายไขมันด้วยคลื่น RF นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะทุกคนพอทำเสร็จแล้วเหมือนขวัญนะคะร่างกายของเราเนี่ยเขาจะเผาผลาญไขมันไปได้ถึง 30% แล้วก็ได้รับการรับรองจาก USFAA ค่ะ แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามาแบบนี้มันเหมือนดูดไขมันหรือเปล่าไม่ใช่นะคือจะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่สวยและมีสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าคนไหนที่ออกกำลังกายไม่รู้สึกเห็นผลอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาใช้นวัตกรรมเครื่องอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยจะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่แบบหุ่นเราก็จะลีนจะแบบมีลายเส้นมีลายกล้ามท้องมีมัสเซลที่มันแบบชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลองมาทำกันดูนะคะขวัญว่ามันดีมากแล้วเดี๋ยวเครื่องต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อจะเป็นเครื่องที่แบบทำให้ก้นเด้งทำให้หุ่นเรากระชับ
เดี๋ยวสมัน
เครื่อง Emsculpt Neo นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยสร้างลายเส้นกล้ามเนื้อให้กับร่างกายเรา ช่วยกระชับแล้วก็ช่วยสลายไขมันด้วยค่ะ ตรงไหนใช่ไหมคะ คนไหนที่มีแขนใหญ่ มีหน้าท้องใหญ่ หรือว่าอยากจะมีก้นที่เด้งก้นกระชับนะคะ สามารถมาที่เครื่อง Emsculpt Neo ได้เลยค่ะ คือจะสวยเห็นผลเลยค่ะว่าหน้าท้องของเราเนี่ยแบนราบแล้วก็เห็นลายเส้นชัดขึ้น รู้ความลับของขวัญแล้วก็มาทำตามกันนะคะ ขวัญรักคุณหมอ รักเดอะคลินิก แล้วก็รักแฟนคลับทุกคนค่ะ